เป็ด เพราะเป็ดตัวใหญ่มากเลยอะ
ขี่เป็ดไง
ขี้เป็ดเหรอ โห คน
ได้แต่สงสัย
จังหวัดอุดรนี่คือ กำหมัดแล้วนะ ไม่ใช่เป็ด
มากินแหนมเนืองลืมใส่แหนม
ลืมไส้แหนมเนือง
อ๋อแต่น้ำจิ้มนี่เขาผสม
เอาไปแต่ผักอะไรวะ
โอ้ย
อุ้ย
ปลาช่อน
มันทำเสียงอย่างนั้นนะ
ปลาช่อน
นางดีดี้ มันทำเสียงอย่างนี้ได้ยังไง
มูมู่เต้าหู้สตอรี่
ซีซั่น2
ครับอย่ามาจับ
ขอจับหน่อยดี
อย่ามาจับ คือตอนนี้นะทุกคนเรา ก่อนที่เราจะกินข้าวกันเรามาเดินเล่นเดินอะไรกันก่อน เป็นแลนด์มาร์คที่แบบว่า
ใช่
วัยรุ่นที่นี่เขาชอบมา
หลังจากลงมาจากเขา
เสร็จแล้ว หลังจากที่
นี่เหรอ
เมื่อกี้เราแวะไปที่พักแล้วเราไปแบบว่าเช็คอินแบบว่า นู่นนี่นั่นก็เรียบร้อยเนาะงีบไปหนึ่งกลุ่มเราก็ออกมา
หนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มฉันถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
เออ คือ
ว้าว
location ตรงเนี้ย ตรงนี้เขาจะเรียกว่าหนองประจักษ์
หนองประจักษ์เนี่ยเหรอ
เออใช่ ไม่ใช่ นูน
อ๋อ
อันนี้ขุดใหม่
บอก คนนี้ไม่น่าเรียกหนองนะ
เออหนองประจักษ์เนี่ย
อันนี้เราเดินเข้าไปได้นะ
คือรู้ไหมว่าทำไมชื่อหนองประจักษ์
ทำไม
คำว่าประจักษ์นี่มันหมายความว่าอะไรวะ
พบเหรอ
ประจักษ์เนี่ยมันคือก็คือแบบอุ้ย ต่อหน้าเลย
อุ้ย อุ้ยต่อหน้าเลย
แบบว้าว
อ๋อคลองนี้มันอุ้ยต่อหน้า
เออ ใช่ มันอยู่ต่อหน้าฉันเลยอย่างเงี้ย
อ๋อมัน เป็นคำอีสานป่ะเนี่ย
<laughs> ฝั่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันพูดไปเรื่อยแต่ว่าหนองประจักษ์เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่สำคัญเพราะว่างานประจำปี
อ่า
จัดตรงนี้ เออเวลามีงานประจำปีเวลามีแบบหมอลำมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นถือว่าเป็นงานใหญ่
อืม
ฉันเคยมาเดินเล่นแบบว่าอยู่ทีสองทีของกินก็จะเยอะมากแบบว่า มีพ่อค้าแม่ขายอารมณ์งานวัดงานอะไรนั่นแหละมัน
อืม
เหมือนแบบ เหมือนกรุงเทพเลย
และเนี่ย
อันนี้นี่เพิ่งสร้างใหม่แหละ
อันนี้คือพิพิธภัณฑ์
ใช่
แล้วเกี่ยวอะไรกับหนองประจักษ์ไหม
ก็มาตั้งอยู่ตรงนี้ไงมาตั้งอยู่ตรงแลนด์มาร์คสำคัญเลยที่เป็นจุดแบบสำคัญ
อ๋ออยู่ข้างหลัง นี่ อ๋ออ่ะให้ทุกคนเห็นหน่อย
อ่ะ นี่
พิพิธภัณฑ์สวยนะ
นี่แต่วันนี้เราคงจะไม่ได้เข้าพิพิธภัณฑ์เพราะปิด
อ่าใช่ปิดอุ้ยแต่สวยเนาะ
เออเพราะมันปิดเนาะ
แล้วข้างๆนี่คืออะไรอ่ะคาเฟ่เหรอ
เดินไปดู
ขายของโอท็อป
เดินไปดู
อุ้ยมีความสนิมสนิม
อันนี้ไม่เคยมาเหมือนกันแล้วหนองประจักษ์เนี่ยเขาจะมีแบบว่า signature นั่นคือมีน้องเป็ด
Signature Country น้องเป็ด
น้องเป็ดสีเหลือง
มีเห็นมีเป็ดสักตัวมีแต่หมู
มีเป็ดสีเหลือง
ไปดู หนองอะไรนะหนอง ปะต่อหน้า หนองประจักษ์
เห็นไหม
อุ๊ย
เห็นยังเข้าใจยัง
ประจักษ์เลยไหมล่ะ
เออ
ปะต่อหน้าเลย
คือที่เขาใช้ชื่อว่าหนองประจักษ์เนี่ย
อืม
เออฉันไปสืบทราบข้อมูลมาแล้วก็คือผู้ก่อตั้งจังหวัดอุดรธานีเนี่ย ชื่อว่าอะไรวะ
อืม
พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมก็เลย
อ๋อ
เอามาเป็นชื่อ
เราจะเราพูดคล้องไว้เมื่อกี้
พูดไปเรื่อย
แล้วได้ใช้จริงเมื่อกี้
พูดไปเรื่อย
อ๋อเฮ้ย feel เหมือน
ใช
หนองสม่บูรณ์บ้านฉันเลย
เหมือนอะไรนะ
หนองสมบูรณ์
อืม
อุทยานสวรรค์ที่แบบว่าทุกคนตอนเย็นตอนอะไรเขาก็ต้องมาออกกำลังกายมาเดินจีบกัน
อ่า ใช่
มาเล่นนั่นนี่นี่สวยนะเนี่ย
ขอบคุณนะ
เล่นไป
ขอบคุณนะ
เอาวันนี้แกจะสวยหรือแกจะหล่อ
ทำไมครับ ทำไมครับ
ทำไมครับ
ทำไมครับ
อย่าให้น้องแก้วตา ลำสู้กับป้าข้างหลังนี่
ไม่เอา
นี่เจอ ทำไมต้องเป็ดอ่ะ
คือเมื่อก่อนอะเป็ดเยอะตรงเนี้ย เมื่อก่อนเป็ดเป็นล้านตัว
เป็นล้านเลยเหรอ
อยู่ตรงเนี้ย แล้วตอนนี้ร้อนเกินไม่อยู่แล้ว
ไหนว่าเป็ด
เยอะเกินแต่ก่อนก็เลย
มัน อ๋อเมื่อก่อนคือมีตัวเนี้ยเยอะเลยเป็นล้านเลย
ล้าน เป็นล้านตัวเลย
โอ
เอ้อ เป็นล้านตัวเลยตอนนี้เหลือแค่ อ่า
สี่
แม่มันอยู่ตรงโน้นในตัวพ่อพ่อแล้วก็ลูกสามตัวแล้วแม่อยู่ตรงนู้น
แม่นู่นตัวพ่อ อ๋อ
นี่เราเห็นเนี่ยไปฝั่งนู้นอะ ตรงนั้นน่าจะเห็นเป็นเหมือนแบบว่าทำเครื่องปั้นดินเผาใหญ่ๆอะเห็นปะ ตรงนั้นอะเพราะว่าเมืองอุดร
ผมมีถึงนู่นด้วย
เมืองอุดรเป็นเมืองที่ขุด พบเจอเครื่องปั้นดินเผาโบราณเยอะนะคะ เป็นเมืองของไดโนเสาร์ด้วยนะคะฟอสซิลอะ อุดรอะ
ฉันไม่ได้เถียงกันสักคำแกพูดเหมือนฉันไม่เชื่อ แกพูดเหมือนแบบ เอาหลักฐานมาปา
นี่มันเป็นอย่างนี้จีริงๆ
น่เออ
เออผ่าตรงผ่าแต้มอะ
อ๋อเหมือน
ผ่าแต้มอยู่อุดรปะ
ไม่รู้เหมือนน้องประจักษ์ที่จะพูดตอนแรกอะ
อ๋อผ่าแต้มอยู่อุบลไม่ใช่
อื
แต่เจอจริงๆเจอจริงๆเครื่อง
ม นี่แหละครับทำไมผมถึงอยู่กับเขาแล้วผมต้องทำหน้าเหมือนไม่เชื่อไว้ก่อน
ปั้นดินเผา เครื่องโป
คือไม่ใช่ไม่เชื่อแต่คือแบบว่า
เครื่องปงเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเขาขุดเจอจริงๆ
อ่า
เออไม่งั้นเขาไม่ทำอนุสาวรีย์
เรื่องเมื่อกี้เนี่ยที่แกพูดอ่ะฉันเชื่ออย่างหนึ่งก็คือเป็ดเป็นล้านตัว
อืม เออ
ฉันเชื่อนะ
ฟังนะเป็ดเป็นล้านตัวก็ไม่จริง
เนี่ย มันจะมีเป็นล้านตัวได้ยังไง นี่ไม่ใช่เป็ดนี่เป็ด เป็ด
นี่นี่
โห เพราะเป็ดตัวใหญ่มากเลยอะ
ขี่เป็ดไง
ขี้เป็ดเหรอ โห
ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้เป็นอีกนิดเดียว ฉันจะลากคุณมาตบประจานต่อหน้าคนมากๆ เห็นละ
คืออย่างนครสวรรค์นี่ก็คือแบบว่าเป็นมังกรใช่ไหมแต่อุดรนี่คือเป็นเป็ดประจำจังหวัดเหรอ
อืม ไม่ใช่ค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นเป็ดอ่ะ
แวะซื้อน้ำแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง
ไงอร่อยปะ
นี่กำลังจะอีส
เอา
วู้ สดชื่นเลย
อร่อยไหม
อร่อยดีลองกินดู
นี่ใส่อะไร
แครอทกับส้ม
ส้มเขาหวานนะไม่เปรี้ยว
น้ำเริ่มชุ่ม
เริ่มชุ่มเหรอ อ๋อเพราะก็คือตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดยาวไปเลยนะคนก็มานั่ง
นะฮะ อืมอืม ซึ่งถนนคนเดินก็จะอยู่เส้นแถวๆนี้แหละแต่ว่าเปิดเสาร์อาทิตย์
อ๋อยังไม่ถึงเหรอ
เปิดเสาร์อาทิตย์เส้นนี้แหละ
ว่าเป็ดเป็นสัตว์ประจำจังหวัดแน่เลยจังหวัดว่ะ
จริงปะ
มีแต่เป็ดเนี่ยนี่ก็ดัก
เดี๋ยวเราค่อยไปหากัน
ชื่อดักนี่ก็ดัก
ว่าใช่ไม่ใช่ เราค่อยไปหากันบนรถ
อืม คน
ได้แต่สงสัย
คนจังหวัดอุดรนี่คือ กำหมัดแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่เป็ด นี่ขายอะไรอ่ะลูกชิ้นทอด
ฉันไม่รู้ฉันอยู่บ้านนอกกว่านี้อีก
เอาก็อุดร
ฉันอยู่อำเภอนู้น อยู่อำเภอเพนเด้อ
วันนี้เราก็ขับวันนี้เราน่าจะขับไปทุกอำเภอของอุดรเนี่ย
ไม่
<laughs> ยังเหรอ
ไม่ แกจังหวัดอุดรไม่เหมือนนครสวรรค์นะที่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดข้ามกันฝั่งถึงอะ
นี่ข้ามเขาอ่ะ
แต่ละ
เห็นดูแมปอ่ะ
แกแต่ละอำเภอใช้เวลาเป็นชั่วโมงเด้อห่างกันอะ
ปังปอนจิ้มจุ่ม
อืม
ย่างแซบ ไก่ทอดไม่มีไก่ทอดบ้างเลยหรือไง
ฉันได้กลิ่นหอม
ฉันได้กินกุ้งเผา
ฉันได้กลิ่นหอมลอยมา เอาเดี๋ยวเราไปไหว้ศาลหลักเมือง เลี้ยวขวา
ไปไหนขวาซ้าย
ศาลหลักเมือง
โอ้โห ร้านของกินอยู่ข้างหน้าแท้
เอาละถึงแล้ว ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานี สวัสดีครับ
ไม่แผ่นปูเหมือนกันเลย
ชุดละ100เนาะ ได้เลย สแกนได้เนาะครับ
แผ่นปู
อันนี้ทูบก็คือพอดีอันนี้แล้วใช่ไหมครับ โอเค ครบ
อืม
จะเอาถาดไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไป ข้างบนนะจ๊ะ ขึ้นไปข้างบนสักหน่อยดีกว่า
นี่ก็เป็นศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนะครับ จะบอกว่าที่นี่อากาศดีมาก รับรู้ได้ถึงพลังงานประจุ ดีๆ ดีมากๆ ออกมาแล้ว ดูว่าจะทำได้ยังไง ถ้าดีก็จะหน้าผ่อง ไอเป็นไง
ฮะ
หน้าผ่องยัง
ห้องอินซีละ
ผ่องยังสิ
บอกเลย
ฉันถ่ายเก็บไว้อยู่ ดี
ว่า ทำไม
นุ่นฉันได้แรกฉันได้แล้วเดี๋ยวฉันไปซื้อ
เอาเลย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  ฉันว่าฉันอยู่ละ
อยู่แล้ว กลับทำสวัสดิ์แล้ว
คือถ้าฉันถูกหวยอะอย่างน้อยอะฉันจะไม่หยุดทำงาน ถ้าฉันหยุดทำงานฉันจะอวดใครอะ ฉันก็ต้องทำงานปะ
อ๋อ เดี๋ยวฉันเก็บถาดกัน
เออเออ ยังไงก็ต้องทำ
นี่มีศาลจีนด้วยไหนดูสิ
อืม
มีองค์เจ้าแม่
เมื่อกี้คุณแม่ว่าไงบ้าง
สาธุ คุณแม่บอกว่า
คุณแม่ขายสลากอะ
ทำไมหุ่นนักกีฬาจังเลยเล่นกีฬาอะไร
อืม
ก็บอกตีกอล์ฟอู้ถึงว่าตัวสูง
อืมเวลา คุณแม่ก็พูดไปเรื่อยอยากจะชมอยากจะคุยอยากจะขาย
ขอ
ฉีด
กันใหญ่เลย
ใบนี้สิลูกเนี่ย
ขอเลขนี้ไปปุ๊บไม่มีเอาอันที่ใกล้เคียงแต่ว่าโห ดีได้ทั้งหน้าได้ทั้งหลังเลย ว่าเอาอีกไหมลูกอีกไหมลูกอ๋อเดี๋ยวจะรวยไปเดี๋ยวจะไม่ทำงานเอาสิคุณแม่
อย่าไปกลัวความรวยลูก
เดี๋ยวอย่ากลัวความรวย
แม่บอก
ความรวยมันน่ากลัวเดี๋ยวผมจะขี้เกียจเอานะครับเดี๋ยวรวยเกิน
อืม
ถึงแล้ว ชื่อร้านว่า VT แหนมเนือง โอ้ ครับ โอ้ทุกคนก็สั่งแหนมเนืองดิต้องมากินดิมาที่นี่ก็ต้องกินแหนมเนืองใช่ไหม อุ้ยนี่น่ากิน คือมากินแหนมเนืองต้องล้างมือก่อนทุกคนก็เดี๋ยวให้ เต้าหู้ไปล้างมือก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยนั่น
น่ากินมากทุกคน ว้าว ดีดีดีได้กินผักฉ่ำเลย เลิศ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 มาแล้ว ผักคนละชุดไปเลย เริ่ม
มันหยิบหนาเกิน
มีหลายชิ้นนะวะ ตามสเต็ปทุกคน หมูหนึ่งแตงกวาหยอดลงไป มะม่วงหยอดลงไปกล้วยหยอดลง
เออ
กระเทียม หยอดลงไปพริกค่อยเคี้ยวเอา
หั่นหนาเกิน
หนมจีนหนมจีน
อืม กล้วย ก็ไม่มีน้ำจิ้มสองอันอ่ะ
ขอบละ
อ๋อ เออผักผัก
ได้สั่งกุ้งพันอ้อยมาปะ
เอ้า ผมว่า ลืมอะไร <laughs> เคี้ยวไม่เข้าปากอะเอ๊ะมันลืมอะไรวะ
กินเปล่าเวอร์ แล้วทำไมพี่เบนไม่มีน้ำจิ้มเนี่ย
ผัก มากินแหนมเนืองลืมใส่แหนม
ลืมไส้แหนมเนือง
อ๋อแต่น้ำจิ้มนี้เขาผสม
เอาไปแต่ผักอะไรวะ
อันนี้มันเหมือนน้ำจิ้มปอเปี๊ยะ
ใช่ไม่บอกเปีย
ใส่เลยสองอันเลย
ผักเขาดีเนาะ ไปกินผักอันนี้เปล่า
ส่งลูกไปเลยกิน นี่
กินแล้วมันจะหอมมากเลยนะ
มีสองอัน มีพาด้วย
นี่ โอ้ มันเป็นเรื่องราวของเหมือนแบบแชมพูครีมนวดอะที่ขาดกันไม่ได้
เหรอเหมือนมูมูเต้าหู้อะ
ผักอะไร ขาดกันไม่ได้
เส้นสดพี่นี่
ประสบการณ์กินเส้นสดครั้งแรกคือถ้าใครทำอันนี้ได้แบบไม่ขาดอะคือเก่ง คุณคือ expert ในเรื่องการกินแหนมเนือง
จริง อันนี้คืออะไร กุ้งเหรอ
กุ้ง
กุ้งพันอ้อย
เดี๋ยวได้แกเบรกฉันอะ แล้วตอนแรกต้องสั่งห้า
อืมมันใหญ่
กินใหญ่มาก
คือกินกันจนปากซีดอ่ะ ฟังนะ อิ่มเลยอ่ะ ฮัลโหล
สงครามโลก
กินกันเกลี้ยงอย่างเงี้ย
ผักหมด
ว้ายอันนี้จานอะไรนะลืม ไส้กรอกอีสาน
อะไรนะไส้กรอกอีสาน
<laughs> แต่ว่าแกจะไปหาของหวานกินต่อใช่ไหม
คนละกระเพาะ
กินเลยฉันไม่ไหวแล้วของฉันไม่ค่อยสายของหวานเท่าไหร่
เดี๋ยวถ้าเจออะไรอร่อยๆเดี๋ยวซื้อมาฝาก เดี๋ยวตอนดึกเดี๋ยวตอนดึกแกก็จะหิวอีก
ทุเรียน
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปแต่ว่า ฉันไม่เดิน ฉันจะไปรอที่รถ
ซื้อมาฝาก
เอาเลยฉันไม่กินของหวานแล้ว
ฉันจะซื้อไข่ปิ้งยัดไส้เมืองของดังของอุดรมาฝาก
ไม่เอาไข่ข้าวนะ
อ้าวแปลว่าจะกินใช่ไหม
ไม่เอาไข่ข้าวถ้าสมมติจะซื้ออะ
กากหมู
อย่าซื้อมานะ
ได้
กลัว
เดี๋ยวไปเดิน
แต่ว่าถ้ามีแบบไข่ทรงเครื่องไข่ปิ้งอะเอามา
เดี๋ยวไปเดินมา สรุปอิ่มยัง
ก็โปรตีนเอาไว้กินวันพรุ่งนี้ได้เก็บไว้ได้ไข่ เผื่อเราหิวบนรถ เห็นไหมวันนี้ฉันไม่หิวบนรถเลยเพราะฉันกินตลอด
เออมีขนมเสบียงเต็มไปหมด
ถูก ไม่แค่ทุกวันนี้นะ ทำหน้าที่ประคองน้ำหนักของตัวเองอยู่ ห้ามให้ตัวเองรู้สึกหิวโหย
อ๋อ ก็เลยต้องกินตลอดขนมอะไรได้หมด
แต่ละขนมเราก็เลือกมาแล้วไง
เช่น <laughs> พูดออกมาพูดออกมา <laughs> เห็นอยู่ มันก็กินไปเหอะมันก็คือ
น้ำพริกกากหมู
มันมีเคล มันมีแคลอรี่ก็กินไปเถอะ
น้ำพริกกากหมู อะไรอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละ อ่ะอยากได้อะไรไหม
สแกนได้ใช่ไหม
ไม่อยากได้อะไรแต่ว่าถ้ามีไข่อันนั้นก็ซื้อมาฝากโอเครู้เรื่อง
ทำไมอ่ะ
ไอ้แมวดำเนี่ยมัน
ก็ไม่ได้อยากได้
ไม่ได้อยากได้
คือถ้ามันมีก็ซื้อแต่ว่าไม่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องซื้อ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
คนบ้า โอเคไปเดี๋ยวไปรอที่รถไป
คือถ้าไม่มีไม่ต้องไปตามหามันอ่ะ
เดินดูตลาดซะหน่อยโอ้โห เหมือนตลาดสดตลาดนัดทั่วไปครับอุ้ยฝั่งนู้นมีไก่ สุดท้ายคงไม่ได้อะไรกินกลับดีกว่า สุดท้าย เดินจะถึงรถละ ได้ยินตะโฟกลับบ้าน
โอ้
บอกแล้วว่า
เอาอะไรมากินเนี่ย
ไม่มีหรอกไข่ยัดไส้อะไรของแกไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มีตลาดเขาวายหมดแล้ว
แล้วแกได้ของอะไรเลิศๆมากิน
เบาๆฉันหาซื้อกินมานานละ
อะไร
เย็นตาโฟ
โอ้โหหาโคตรยากเลย
อยากกินมานานแล้วฉันรอแบบ
หากินมาแล้ว
ตั้งแต่แผ่นดินไหวอ่ะ ฉันหาเย็นตาโฟกินมาหลายวันละ
สงสารว่ะ
หลายวันละ
คือก็นึกว่าแบบมีของกินอะไรเก๋ๆแซ่บๆจอยๆ
นี่ไงแซ่บๆนี่ไงเย็นตาโฟใช่
เย็นตาโฟ
แซ่บสุดแล้ว
เออเอาเลยจะนอนเอนกายพักพิงไหล่หน่อยแล้วให้มันแบบ ผ่อนคลาย
แกกินขนมอะไร
ไม่กินแล้วดึกแล้วไม่ชอบกินดึก ไม่กิน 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 กินน้ำส้ม นี่สิ่งที่ฉันกินคือฉันกินอันนี้จ้า
ไปก็หยิบอันนี้ลงมาจากรถทำไมเมื่อกี้เนี่ยแกยังถามฉันอยู่เลย
เดี๋ยวมันไม่กรอบ
เอา อกไก่เท้าเท้ามาอีกแล้ว
นี่ฉันกินอกไก่
โอ้โห
ฉันกินอกไก่แล้วฉันก็กินนี้ นี่
และอันนี้คืออะไร
เอามาเฉยๆมันเอาไว้บนรถเดี๋ยว สุญญากาศมันพังมันไม่กรอบ
อ๋อโอเค
ขนมใครเอาไว้บนรถกัน
อ๋อ กินแคลให้มันถึง
เอาวางไว้ตรงหัวเตียงนั่นแหละ กินไปเลย ฉันจะกินนี้แหละ น่าจะไม่ต้องกินโปรตีนแล้ววันนี้ เพราะอิ่ม
ไอคนมีไว้ให้อุ่นใจอ่ะจะมีสักกี่คนที่พกอกไก่ที่แบบไม่ได้เวฟมา
แต่กินไหมไม่ได้กิน
แกยังไม่ได้กินเนี่ยโอ้ยจะบ้า
โอ้ยน้ำส้มก็ไม่เย็น
เออ
แช่ก่อน
เออ
สุกไม่มีอะไรพร้อมได้กินทั้งนั้นอ่ะ
สิ่งที่พร้อมได้กินของแกคืออันนู้นจ้ะ
แล้วมันต้องทำไงก็กินไง
ก็กินไง
ก็มันพร้อมกินนะ
ก็ไม่มีใครว่าอะไรเลย ฉันยังกินเย็นตาโฟเลยแกกินขนมไปสิ
โห
ไม่มีใครว่าอะไรทั้งนั้นเลย
จ้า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  เอาเลยเอาเลย เอาเลยฉันจะนอนเอนกายแป๊บหนึ่งแล้วฉันจะดู
โอ้
มูมู่เต้าหู้
ซีซั่น2
ซีซั่น2 EP Harbor Island เฮ้ย
เออ
ตอนออกไปฉันหลับอ่ะแกเล่าดิ
โห คือแบบ เขาให้งีบแค่ประมาณชั่วโมง
เรามีเวลางีบแค่ไม่ถึงชั่วโมง
เออ1 ชั่วโมงแล้วฮึบมาก็แบบปลุก ทีมงานก็บอกอ่ะให้ไปได้ละ ปลุกแล้วปลุกรอบหนึ่งอะนะ ก็หันมามองทีหนึ่ง แล้วก็นอนต่อ แล้วเราก็เอ๊ะ ลืมปะวะหรือว่าที่มองเมื่อกี้ มันเหวี่ยงปะวะ <laughs> หรือว่ายังไงวะปล่อยสักแป๊บหนึ่งสักพักมันเลยเวลาเยอะแล้วนะ แกตื่นแล้วเด้งไว้ ไปไหน
<laughs>
เหมือนแบบโลกจะแตกไปไหน
ไปไหนอะ
แล้วก็ไปถ่าย <laughs>
ลืม
ไปถ่ายงาน
ลืม
แต่ว่าหลับ
เราต้องไปเที่ยวกันโอ
น่าจะฝันน่าจะฝันสนุกอยู่ตรงเนี้ย
้ ไม่ฝันแล้วนั่นแหละ
แล้วคนนึกคนปลุกนะคนปลุกรู้สึกผิดอ่ะแบบไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะ
จะไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
ก็ฉันลืมอ่ะไปไหน
อะไรวะ
ก็ลืมนิดลืมหน่อยเองแหม ดูอะไรอยู่วะ
เนี่ย
ไปดูตัวเองอยู่เหรอ อันนี้ reaction เหรอ ก็ดีนะทำ reaction ใน EP ใหม่อะ เป็นง่ายดี
Reaction ไปเลย
ง่ายดี
ดูกันหรือยังเนี่ยฮะ
ดูหรือยัง
อันนี้คือ
ถ้าไม่ดูกันฉันจะไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะ
พวกเราดูกันหรือยังเนี่ย
เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยฉันจะไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะ
อ่ะ ฉันมันรุนแรง
อะไรนะ
มันรุนแรง ฉันจะบอกว่าฉันไม่ได้เอาเสื้อมา
ฉันเอามา
ฉันน่ะเลยใส่ที่เดี๋ยวฉันจะใส่แค่กางเกงตัวเดียวนอนนั่นเนี่ยคือคุมไม่เฉยมันกันหนาว
ก็ใส่ไว้อย่างนี้ก็ได้
กันหนาว
ใส่ไว้อย่างนี้ก็ได้
เอาจริงคืนเนี้ย ปลาเยอะเหรอ
ฟังนะทุกคนคือตอนแรกอะ
เอาเรื่องราวเล่าให้ฟังดิ
เรา เข้ามานอนตั้งแต่นอนงีบแล้ว นี่รู้สึกตัวนะ ฉันรู้สึกตัวนะว่ามันมีเสียงแปะแปะอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้คือเสียงอะไร จน กลับเข้ามาเนี่ย มาถามพนักงานว่า อันนี้เสียงอะไรใครทำอะไรตกเหรอพี่
อืม
เออ มันเหมือนแบบ บอลลูนน้ำอะตกลงจากชั้น3แล้วแปะลงพื้นอะ
เหมือนพุงโดนน้ำ
เออเหมือนพุงโดนน้ำอะแปะอย่างเงี้ย
แปะ
<laughs> พี่ก็เลยบอกว่าเสียงปลาครับ
เราก็
ฮะ
ปลาอะไรวะ
ปลาโอ้โห
อยู่ชั้นหนึ่งด้วย
ปลาอะไรวะ
มันดังมากเลยนะพี่ถาม
ก็ดังมากนะครับผม นี่ภาพในหัวนี้ก็คิดว่าอะปลาคาร์ฟก็ใหญ่แล้วปลาคาร์ฟตัวเท่าแขนเนี่ยจบแล้ว
เออ เออ
เดินไปโอ้โหหาย
เดิน <laughs> ลองเลยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้มาดูดิ แล้วบอกอะไรวะ
ปลาตัวเท่ามู่เลยอะ
ก็ดูใช่ปลาเมซอนตัวโคตรใหญ่อะ
เอางี้นะดูวัดด้วยเนื้อตานะจากหัว
เนี่ย ตัวเท่านี้
จนขา
เฮ้ยเรา
ตัวเท่ามู่เลยอะ
แต่เดี๋ยวเขาหาว่าเราโม้
ไม่ไปเหนื่อยง่วง
เดี๋ยวพรุ่งนี้อินเสิร์ตให้ดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้เออพรุ่งนี้ถ่ายดู
ข้างหน้าตัวใหญ่มาก แล้วคืองงว่า คือน้องกระโดด ตลอดเลยเหรอ นี่คือกลับมาก็ได้ยินเสียงน้องกระโดดตลอดเลย
นั่นน่ะสิ สองรอบ นี่รอบที่สอง
ไม่ต้องไปทางเวกุกูนะ
ไม่กุกไม่กุก
ไม่ใช่ไม่กุกไม่กุก
ไม่กุก
ไม่กุกนะ
ไม่กุกไม่กุกจริง
แต่น้องอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะแบบมัน
คือบ่อมันใหญ่นะแต่ไม่รู้ว่ามันลึกไหมแต่ถามว่า ปลาช่อนอเมซอนที่ คืออย่าเอาหน้าไปใกล้อะหน้าไปใกล้แล้วนางตีแล้ว เราหลับลงไปในบ่อเคยเห็นคลิปป้าคลิปอย่างนั้นอะ
หรอ
คือเป็นอย่างนั้นเลย
น้องอยากกินเต้าหู้อย่างเงี้ยเหรอ น้องต้องการคาร์บ
อุ๊ยอย่านอนอย่างนี้ที่ มันสวยอะ
เอา ก็วันนี้
ดูทำตัวดิทำตัวสวยขึ้นทุกวันนะดู
จะเป็น เพื่อนสาวพัชนีนอนครับ แก่
แกทำตัวสวยอะเดี๋ยวนะมียกไหล่พูดมีจับผมมีอะไรอย่างเงี้ย
ใครหล่อเลี้ยงกูล่ะ
เออทำตัวน่ารักเกินบางทีอะ แต่ว่าเนี่ยปลาถ้าปลาเข้ามาใกล้อะดีดเลยนะหลับเลย
โอ้โห ซูมเลยปลาไหน
ปลาช่อนอเมซอน <laughs>
ตัวใหญ่ เอ้ย CPR
หยุด เมื่อกี้ดีนะไม่แลบลิ้นอะถ้าแลบลิ้นนะโดนหน้าไปแล้วจะไปล้างหน้าใหม่เลย คือเตียงเบียดไปป่ะวันเนี้ย คือฉันจะนอนสองคน
อยากจะบอกนะคืออันเนี้ยน้องตัวเนี้ย น่าสงสารสุดวันเนี้ย
<laughs> ทำไม
บอกเลยคือตอนนั่งในเบาะไม่ได้ถ่าย
ทำไม
เพราะว่าตอนที่รัดเข็มขัดอะคือนางเอาเนี่ยไว้สำหรับแบบพิงเพื่อที่จะนอนแบบซ้ายขวาใช่ไหมแต่ภาพที่เห็นคือ น้องหมูเหมือนขาดใจตายอะเพราะ สายคาดเบลต์บิดอย่างเงี้ยและหันมานอนเงี้ย น้องแบบน่าสงสารมากอะ
ไม่คือใส่คาด belt มันเจ็บฉันก็เลยเอารองไหล่ไว้อย่างนี้แล้วมันก็เป็น position ที่ดีที่มันจะแบบ
ฉันหันไปมอง
พอดี คือน้องจะเป็นอย่างนี้แล้วสายคาด belt ก็จะคาดน้องลงไปอย่างนี้
ฉันหันไปมอง
แล้วฉันก็หนุนอย่างนี้แล้วน้องก็เป็น
ตาปิ้นอะ
<laughs>
ถ้ารู้นังเขา ตุ๊กตาสุดๆอะ
เฮ้ยเวอร์เวอร์
สวัสดีครับ
ดีนะจ๊ะ
เนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
ปลาช่อน
มาทำเสียงอย่างนั้นนะ
ปลาช่อน
นางดีดี้ มันทำเสียงอย่างนี้ได้ยังไง
ปลาช่อนกัดฉันแล้ว ปลาช่อนออกไป ปลาช่อนไปใกล้ฉันว้ายปลาช่อนน่ากลัวมากเลยอย่าทำอย่างนั้น
กลัว บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีนะจ๊ะ
นี่จะให้มาดูอุ้ย
อุ้ยมันอยู่ฝั่งนี้
นี่ไงอุ้ย
อุ้ยตัวแม่ตัวแม่
ฉัน ไว้ตัวนี้
เมื่อคืนปลาตึงตั้งทั้งคืนเลยเนาะ
ใช่สะดุ้งตื่นทั้งคืนเลย ไม่ใช่ปลา บนข้างบนอ่ะ ต้องมีอะไรแน่